ได้เป็นน้องกับปีบาลาเปิดเสียงไม่ได้ ตอนนี้จะเอาอะไร ดูอะไรเนี่ย นี่ อ๋อเปิดตรงนี้ ได้ตัวอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่องเกน น้องเกน channel วันนี้จะมาเปิดกล่องสุ่ม เปิดอะไรดีอ่ะ
เปิดอะไรก่อนก็เปิดเลย
เอาอันนี้ละกัน
Wow.
ได้เป็น น้องกับปีบาลาเปิดเสียงไม่ได้ ตอนนี้จะเอาอะไร ดูอะไรเนี่ย นี่ อ๋อเปิดตรงนี้ ได้ตัวอะไรอ่ะ
ได้อะไรได้อะไรมาดูดิ
ได้
<laughs>
อันนี้ก็ได้เป็นน้อง
อืม
ตัว น้องอะไรนะ
เอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย